เหนื่อยล้านานแล้ว เธอใช้เวลาชีวิตที่ผ่านมานั้น เพื่อฉันและคนมากมาย ผ่านร้อนผ่านหนาว เธอสร้างมันตามความฝันจนเกิดวันนี
คุณพ่อก็ จากไป้แล้วนะครับแต่ใน
เพราะรัก
แปดสิบเจ็ด ปี ที่ที่ท่านมีชีวิต อยู่เนี่ยผมก็ ส่วนของผมที่ ห้าสิบแปด ปีที่ได้สัมผัสนะครับ ท่านก็มีแต่สิ่งที่ทำให้กับสังคม นะครับ ค่อนข้างจะ ให้ความสำคัญ นะครับกับ การทำความดี นะครับซึ่งมันก็ ตกทอดมาถึงแบบก็โดนปลูกฝังนะครับถึงลูกๆแล้วก็ไปถึงหลานๆเลยนะครับที่ ที่บอกว่าเราเองก็ ถือว่าบางที เกิดมาโชคดีกว่าคนอื่น ทำยังไงให้เราใช้ไอ้อภิสิทธิ์หรืออะไรที่ความโชคดีของเราเนี้ย ไปสร้างสรรค์สังคมให้ดีขึ้นผมเคยมีความคิดว่าจะไม่อยากกลับมาทำงานที่นี่ซะด้วยซ้ำไปธุรกิจครอบครัว สมัยที่เรียนอยู่อเมริกาเนี่ยเพราะว่ามีความรู้สึกว่าธุรกิจ ทำธุรกิจอะไรก็ตามเนี่ยยังไงมันต้องมีการขัดแย้งความขัดแย้ง ความคิดที่ไม่ตรงกัน นะครับเราก็ไม่อยากให้ว่าความคิดที่ไม่ตรงกันจากการด้านการทำธุรกิจมันมากระทบความสัมพันธ์ในฐานะพ่อลูกหรือในครอบครัวผมเคยมีความคิดอย่างนั้น ก็บอกพ่อรู้สึกคุณพ่อก็ไม่ค่อยพอใจเท่าไหร่ตอนนั้นก็ก็สักพักหนึ่งตอนหลังท่านก็ก็ convince ผมจนจนตอนหลังก็โอเคก็ก็กลับมา ก็อาจจะเป็นส่วนหนึ่งที่ท่านก็เลยแบบค่อนข้างจะ ไม่ได้ค่อยมา ก้าวก่ายในในความรับผิดชอบนะครับ
ค่ะก็คุณพ่อคุณจำนง ภิรมย์ภักดีเนี่ยเป็นคนที่ใจดีที่สุดเท่าที่จำได้ตั้งแต่เด็กมาเลยคุณพ่อจะเป็น พ่อที่รักครอบครัวมาก ทุกวันไปทำงานที่บุญรอดเนี่ยจะต้องขับกลับมารถกลับมาทานข้าวที่บ้านตอนกลางวันมีอยู่ทีหนึ่งคุณพ่อ ชวนไปที่บุญรอด แล้วก็อยู่ที่ท่าน้ำเสร็จคุณพ่อก็ เซอร์ไพรส์ให้ด้วยการให้เรือลำเล็กๆลำหนึ่งใส่ชื่ออะไรอย่างเงี้ยค่ะคือจะเป็นคนที่สวีทมากก็คิดถึงคุณพ่อทุกวันเพราะว่าคุณพ่อเป็นส่วนใหญ่ในชีวิตของลูกและหลานๆ คำสั่งสอนของพ่อก็คุณพ่อก็จะอยู่ในจิตใจคือคอยได้ยินตลอดว่าคุณพ่อสอนอะไรอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็หวังว่าคุณพ่อจะไม่มีอะไรให้ต้องเป็นห่วงท่านสอนลูกทุกคนมาดีหมดแล้วเราจะทำตามคำสั่งสอนที่พ่อสอนไว้ตลอดค่ะ
ก็จะมีงานสวดไป ทุกวันอาทิตย์นะครับ ไปเรื่อยๆอย่างน้อยครบร้อยวัน นะครับ ก็ เนี่ยครับก็ที่บ้านคุณพ่อเนี่ยนะครับก็จริงๆคงไม่รบกวนเพราะว่าเอกเอกมัยนี่รถติดมาก <laughs> นะครับก็บางทีแค่ส่งใจหรือว่า เวลาสวดมนต์จะนึกถึงท่านก็ผมคิดว่าเป็นอะไรที่เพียงพอแล้ว นะครับก็ ขอบพระคุณทุกคน
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะขอต้อนรับเข้าสู่รายการ CEO Talk เวลาดีๆของคุณผู้ชมค่ะ คุณผู้ชมคะ ถ้ามองในแง่ดีแล้ว ดูเหมือนว่าเศรษฐกิจโลกในขณะนี้ยังไม่น่าจะมีปัญหารุนแรงสักเท่าไหร่ เพราะดูจากเศรษฐกิจสหรัฐอเมริกา จีน ญี่ปุ่น และยุโรป ที่ตอนนี้ค่อยๆ ปรับฟื้นตัวขึ้น อีกทั้งกองทุนการเงินระหว่างประเทศหรือ ไอ เอ็ม เอฟ ยอมผ่อนปรนให้ทางกรีซนั้นเลื่อนนัดชำระหนี้ออกไป เพื่อป้องกันผลกระทบที่จะเกิดขึ้นเป็นวงกว้างในสหภาพยุโรปรวมทั้งยังได้ขอให้ทางธนาคารกลางของสหรัฐอเมริกาหรือเฟดชะลอการปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยนโยบายออกไป ทั้งหมดนี้เหมือนจะเป็นนิมิตหมายที่ดีนะคะ ว่าเศรษฐกิจโลกจะกลับมาฟื้นตัวได้ในช่วงครึ่งหลังของปีนี้ แต่หากทั้งหมดดีขึ้นได้จริง ปัญหาปากท้องและสถานการณ์เศรษฐกิจไทยจะดีขึ้นได้ตามหรือเปล่า ในสัปดาห์นี้คุณโยธินจะพาคุณผู้ชมไปหาคำตอบเรื่องนี้กันค่ะ พูดคุยเกี่ยวกับปัญหาปากท้อง สถานการณ์เศรษฐกิจรวมไปถึงแนวทางการแก้ปัญหาเศรษฐกิจไทยกับคุณวสันต์ เบนซ์ทองหล่อ ประธานกลุ่มทองหล่อกรุ๊ป ผู้มีประสบการณ์อย่างโชคโชนในเศรษฐกิจไทย ตอนคุยสบายสไตล์วสันต์ ในช่วงเปิดโลกไปกับ ซี อี โอ ท้ายรายการพบกับวงการพระเครื่องกับเซียนฉ่อยท่าพระจันทร์ และวสันต์ เบนซ์ทองหล่อ เศรษฐกิจไทยกับวงการพระเครื่องมีความเกี่ยวข้องกันอย่างไร คุณผู้ชมมาติดตามกันได้ในท้ายรายการ ช่วง Recommend by โยธิน และเมื่อสัปดาห์ที่แล้วที่ถามคุณผู้ชมไปว่า รถไฟฟ้าสายล่าสุดที่กำลังจะเปิดให้ใช้บริการในเดือนธันวาคมนั้นคือสายสีอะไร คำตอบที่ถูกต้องคือ รถไฟฟ้าสายสีม่วง และรายชื่อผู้ที่ได้รับหนังสือโชคช่วยด้วยประสบการณ์ พร้อมลายเซ็นของคุณโชคบุรกุลมีดังนี้ค่ะ ส่วนสัปดาห์นี้จะมีกิจกรรมอะไรนั้นติดตามกันได้ในท้ายรายการนะคะ และสำหรับท่านใดที่มีคำถาม และอยากส่งตรงหรือฝากถึง ซี อี โอ ของเราสามารถส่งมาได้ที่ Facebook Fanpage CEOTALK Thailand หรือที่ ศูนย์ สอง หนึ่ง เก้า สอง เก้า ห้า เก้า ศูนย์ ถึง สอง หรือ ศูนย์ แปด หก เก้า ศูนย์ ห้า สอง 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 หก หรือ ศูนย์ แปด หก แปด หก หก สอง สอง หก หก ทุกคำถามที่คุณอยากรู้มีคำตอบเสมอค่ะ
กับ ซี อี โอ
แค่คุณเปิด โลกก็กว้างขึ้น
พบมิตรภาพที่หลากหลาย
ที่ที่เป็นจุดเริ่มต้นของหลายสิ่ง
ที่ที่ความสุขมีไว้แบ่งปัน
ไปเปิดด้วยกันกับเรา
สิงห์ Discover ห้าร้อย กาลาปากอส
แค่คุณเปิด
โลกก็เปลี่ยน
สิงห์ Discover ห้าร้อย แค่คุณเปิด โลกก็เปลี่ยน
ที่เบนซ์ทองหล่อเรามีรถเบนซ์รุ่นใหม่ๆ ให้ท่านทดลองขับก่อนตัดสินใจซื้อ ซี แอล เอ E Coupe เอส แอล เค E-Class Hybrid และรุ่นอื่นๆ เกือบทุกรุ่นค่ะ
เบนตู้ New Sprinter คันใหญ่แต่ราคาเล็ก นั่งได้ สิบ กว่าคนราคาแค่ สาม ล้านกว่าบาท ที่รามอินทรา ศูนย์ สอง เก้า สี่ ห้า สี่ ห้า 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 และที่ซอยทองหล่อ ศูนย์ สอง เจ็ด หนึ่ง สี่ แปด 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 เราอยู่ทุกวันแล้วครับ
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับวันนี้นะครับเรามาจัดรายการกันนอกสถานที่ ตอนนี้อยู่ที่โชว์รูมเบนซ์ทองหล่อนะครับสุขุมวิทห้าสิบห้ามีนัดหมายกับคุณวสันต์เบนซ์ทองหล่อมาพูดมาคุยนะครับ เราได้รับเสียงสะท้อนมามากมายนะครับจาก พ่อค้าแม่ค้านะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งเนี่ยนะครับรวมถึงผู้ประกอบการที่ค้าขายสินค้าแล้วยังมีพนักงานบริษัทกินเงินเดือนรวมถึง เอส เอ็ม อี คนไทยมากมายนะครับตอนนี้มีคำถามถามเข้ามาว่าเศรษฐกิจตอนนี้เกิดอะไรขึ้นอยู่ๆก็ช็อตเอาดื้อๆกำลังซื้อไม่มีนะครับเงินเคยมีอยู่วันหนึ่ง สองพัน ห้าพัน จ่ายตลาดแป๊บเดียวหมดเลยนะครับวันนี้เราจะมาตรวจสอบกันดูเรื่องของปัญหาปากท้องตอนนี้ครับผมนั่งอยู่กับคุณวสันต์เบนซ์ทองหล่อไปทักทายท่านนะครับคุณวสันต์สวัสดีครับ
สวัสดีคุณโยธิน
วันนี้ฮะพี่วสันต์ครับมีเสียงสะท้อนออกมาจากคนหลายสาขาอาชีพด้วยกันในเรื่องของเศรษฐกิจ เขาบอกว่าถือเงินสด สองพัน ห้าพัน ไปจ่ายตลาดพืบเดียวไม่รู้ไปไหนหมดครับ
อืม ไม่ได้ไปไหนหรอก
อืม
ถ้า overall หมายว่าภาพรวมๆแล้วเนี่ย เพราะว่าสินค้าถูกลงนะ
ครับ
ราคาสินค้าถูกลงนะ น้ำมันก็ถูกลงเติมน้ำมันเติมน้ำมันก็มีตังค์เหลือ
น้ำมันถูกลงแต่ อ่าตังเหลือ
ถูกไหม
ตังเหลือครับ
พืชผลเกษตรก็ถูกลง
อืม
แต่คนส่วนใหญ่เนี่ย
อืม
ส่วนใหญ่ๆเลยนะ ไปใช้กับไอ้สิ่งที่ไม่จำเป็น
อะไรบ้างครับ
เช่น โทรศัพท์มือถือ
อืมสมาร์ทโฟน
สมาร์ทโฟนอยู่เปลี่ยนเรื่อย ปีต้องปีเปลี่ยน
ครับ
เวลาที่ใช้ไป
อืม
ทำงานน้อยลง เพราะเอาเวลามาใช้กับสมาร์ทโฟนหมด เป็นอย่างนั้น
ครับ อืม
เพราะฉะนั้นหยุดใช้จ่ายสิ่งของฟุ่มเฟือย แล้วก็มีช็อปออนไลน์
ซื้อของผ่านออนไลน์
เปิดทีวีก็มีแต่ขายของ อยู่ก็เผลอไปซื้ออีกแล้ว
อืม อืม
แล้วหนังสือพิมพ์อย่างนี้โฆษณา
ครับ
หมูเนื้อไก่เครื่องดื่ม ดื่มแล้ว ชิงโชครถเบนซ์
อ๋อ ก็ซื้อกันเข้าไปนะครับ
มันก็ยั่วมันก็ยวน
อืม อืม
ไอ้นี่ร้อยไอ้นี่สองร้อย
ไปเจอโปรโมชั่นเด็ดๆเนี่ยแหมซื้อขวดหนึ่งมีลุ้น
อ่า
เหมือนเล่นหวยนะครับอืม
ครับ เดินไปบนถนนเนี่ยไปทานข้าวเดินกลับมาหิ้วไอ้ ชาไข่มุก
ครับ
สามสิบสี่สิบ จูลองจดดูที่วันหนึ่งอ่ะ
อืม
ใช้เงินไอ้จุกจิกนี่ไปเท่าไหร่
อืมอืม
แล้วเราอยู่ก็บอกเงินไม่พอใช้จริงๆสติสตังค์ไม่อยู่กับตัว
ตอนนี้มีประเด็นน่าสนใจครับ มีรัฐมนตรีคลังขุนคลังคุณสมหมายภาษีนะฮะ ท่านออกมาเปิดเผยตัวเลขที่น่าเป็นห่วงฮะ
เรื่องไง
ตอนนี้ปรากฏว่าหนี้บัตรเครดิตน่าเป็นห่วงมากกว่าหนี้ของครัวเรือนฮะตอนนี้
ไม่น่าห่วง
อืม ทำไมล่ะครับ
ก็ต้องไปห่วงไอ้คนปล่อย
ธนาคาร
ปล่อยแล้วเก็บไม่ได้ ไอ้คนใช้มันใช้ไปแล้วเนี่ย
<laughs> ครับ
เดี๋ยวเขาก็มีโอกาสใช้คืนเองแหละเพราะฉะนั้นวิธีแก้ปัญหาเขาก็แก้แบบตัวเลข
ครับ
แก้แบบข้าราชการแก้
อืม
แต่ <coughs> โลกปัจจุบันเนี้ยหมอธรรมดารักษาไม่ได้หรอก
เป็นโรคพิเศษเลยครับ หรือว่าโรคที่ไม่เคยเกิดขึ้น
โรคธุรกิจซึมเศร้าเหงาหงอยหัวทิ่มเนี่ยนะมันต้องให้นักธุรกิจแก้แล้วต้องกล้าได้กล้าเสีย
อืม ครับ
นี่เขากล้าได้แต่ไม่กล้าเสีย
อืม เพราะว่าไม่เคยทำธุรกิจมาก่อนไหมครับ
เขาไม่รู้ว่าวิญญาณ
อืม
นักธุรกิจที่แท้จริงอ่ะ
อืม
อยู่ห้องห้องแอร์เย็นๆฉ่ำๆอาหารอร่อยนะเหงื่อมันไหลได้นะ
ที่ปรึกษามีตั้งได้นี่ครับ เคยเคยมีไหมครับ
วิญญาณอารมณ์นี้อยู่ไม่ถึง
อืม
ผู้บริหารประเทศเราเนี่ยไม่ถึงตรงนี้เลย
อืม
มันต้องเอาคนที่เคย เอาเงินตัวเองลงทุนแล้วมันมาลุ้นกำไรหรือขาดทุนหรือเวลาขาดทุนเอาเงินที่ไหนมาอุดมาอะไรเขาถึงรู้วิญญาณของชาวบ้านจริงๆว่าวันเนี้ยไม่มีข้าวสารกรอกหม้อเป็นไง
อืม
พรุ่งนี้เขาจะมาทวงหนี้แล้ว
อืม
อับอายชาวบ้านเขาทำไงเครดิตเสียเราทำไงเขาทวงหนี้ไม่ได้แล้วก็ตบกระโหลกเราหัวทิ่มไปในโอ่งนะ
อ๋อ ครับ
ไอ้หนี้นอกระบบเป็นยังไงถ้าอยู่รู้อารมณ์อย่างนี้เมื่อไหร่อยู่จะแก้ปัญหาได้
อืม ถ้าพูดอย่างนี้ผมขอถามไปแตะไปที่ท่านนายกพลเอกประยุทธ์ พลเอกประยุทธ์เอาอยู่ไหมครับ เศรษฐกิจตอนนี้ดูเหมือนหลายคนเริ่มที่จะพูดถึงแล้วว่า
ไม่อยู่ไม่อยู่ไม่อยู่ไม่ พลเอกประยุทธ์ก็รับฟังเรื่องทุกทุกทุกแต่วิธีแก้ไขท่านก็ไม่เป็นเพราะว่าท่านเป็นทหาร
อืม
ท่านเป็นทหารท่านมาคุมให้มันสงบ คุมให้มีการปรองดอง ไม่ให้ตีกันเท่านั้น
อืม
แต่ทำยังไงให้ปากท้องมีกินมีใช้ ทำไม่เป็นแล้วคนรอบตัวท่านเดี๋ยวนี้มีแต่ทฤษฎีหมดอ่ะ
ครับ
นักปฏิบัติไม่มีเลยอย่างยกตัวอย่างคุณสวัสดิ์เงี้ยนักปฏิบัติ
อืม สวัสดิ์หอรุ่งเรืองเนี่ยนะฮะ
ไปถาม เออคุณสวัสดิ์ของเรือง
อืม อืม
แกเคยจนเป็นหนี้เป็นแสนล้านแกเคยรวยมีทรัพย์สินเป็นเป็นเป็นล้านล้าน
ครับ
คนพวกนี้เขามีขึ้นมีลงมีขึ้นมีลง
อืม
มีวิญญาณของนักลงทุนนักธุรกิจวิญญาณของชาวบ้านจริงๆ
อืม
อยู่ต้องหาคนอย่างนี้สักสิบคน
ครับ
แล้วเป็น super board
อ๋อ มาแต่งตั้งเป็น super board เลยนะครับ อืม
อย่างนั้นแล้ววิธีแก้ไขก็รู้ด้วยว่าแก้ไง
อืม
แต่ ต้องมีคนที่กล้าฟันธงว่าเอ้าเอาอย่างเงี้ย
อืม
ลุยไปเลย
ทุกวันนี้หม่อมอุ๋ยท่านดูแลอยู่
หม่อมอุ๋ยก็นักเศรษฐศาสตร์
โอ
หม่อมอุ๋ยก็เงินธนาคารหม่อมอุ๋ยเคยลงทุนอะไรไหม
้ แล้วถ้าขอไปแตะถึงคุณสมคิดจาตุศรีพิทักษ์นี่ถือว่าเป็นนักปฏิบัติไหมครับ
ครับ นักการตลาดไม่ใช่นักปฏิบัติ
อ๋อเป็นนักการตลาดนะครับ
นักการตลาด
เป็นกังวลไหมครับถ้าเรามีรัฐบาลอย่างนี้แล้วเศรษฐกิจเรากำลังจะดิ่งหัวลงไปอีกตอนนี้ครับ
ดิ่งลงแน่นอนเลยตอนนี้ดิ่งหัวทิ่มลงมาแล้วแต่ยังไม่ถึงพื้นยกตัวอย่าง
อืม อืม
ตอนนี้รัฐบาลบอกทำยังไงปล่อยกู้ เอส เอ็ม อี ลดดอกเบี้ยให้เขาเขาจะได้กู้
อืม
ลดดอกเบี้ยเขาอีกเขาจะได้กู้คิดดอกเบี้ยเขาถูกๆมันไม่ใช่
ครับ
ทำยังไงให้เขากู้ได้
ทุกวันนี้คน
ถ้าอยู่กู้ไม่ได้ดอกเบี้ยลดถูกมันจะมีประโยชน์อะไร
อืมอืม
เดี๋ยวนี้มันแก้โดยนโยบายการเงินไง
ครับ
ลดดอกเบี้ยอ่า
อืม
ไอไอดอก
ก็เป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจนะฮะ
อ่า
อืม
มันไม่ใช่ลดภาษี
อืม
ถ้าทำงานค้าขายดี เราจะลดภาษีให้หน่วยเศรษฐกิจพิเศษจะลดภาษีให้
อืม
ยังไม่กำไรเลยไปพูดถึงภาษีคนค้าขายเขาไม่มองเสียภาษีเยอะน้อยหรอกเขากลัวไม่กำไรกลัวขาดทุน
อืม เอส เอ็ม อี คนไทยกับนักธุรกิจจะเข้าถึงแหล่งเงินทุนยากนะครับไม่มีใครปล่อยกู้นะครับตอนนี้
เพราะฉะนั้นไม่ใช่เรื่องดอกเบี้ย
อืม
ให้อยู่ขึ้นดอกเบี้ยมาด้วยเท่าไหร่ผมก็สู้ขอให้ผมกู้ได้เท่านั้นเอง
แต่ทุกวันนี้กู้ไม่ได้เลยครับ
มันกู้ไม่ได้ดอกเบี้ยถูกถูกมันกู้ไม่ได้
ทำไมล่ะครับเพราะอะไร
เราใช้เครดิตบูโร
อ๋อใครมีแผลเป็นน่ะติดเลย อืม
เราเนี่ยใช้จิตวิญญาณทำงานทุกคนทำงานเวลาเครดิตมันติดบูโรเนี่ยมันติดเลย
ครับ
แล้วในนั้นใบบิลไม่มีแล้วหลุดแล้วแต่มันติดในสมอง banker มันจำได้
ยังมีความเชื่อแบบคุณเป็นคนไม่ดีมาก่อน
ไอ้ตระกูลนี้นามสกุลนี้มันเคยไม่ใช่คนไม่ดีนะ
อืม อืม
คนไม่มีตังค์ทำไมกลายเป็นคนไม่ดีอ่ะยังใช้ภาษาผิดเลยมา
อ๋อครับ
วันหนึ่งที่ผม ผ่อนไม่ตรงผมกลายเป็นคนไม่ดีแล้วเหรอ
ขนาดเราเรามีโปรไฟล์ดีๆนี่นะฮะแล้วผิดพลาดไปแค่ครั้งเดียวนี่นะครับ เป็นตาบาปเลยนะครับ
เขาจำเลยเออเขาบอกเฮ้ยมันเคยล้มมันเคยล้มมันไม่มองว่าเดี๋ยวนี้ลุกขึ้นนะแต่ฝรั่งเนี่ย
ในสายตา banker เนี่ยนะฮะ อ้าวแล้วอย่างนี้โอโอกาสเราจะได้จากไหนครับในการที่จะ
ก็บ้านเรามันติดตรงนี้ไงมันต้องต้อง get rid อันนี้ให้หมดผมเนี่ยเดี๋ยวนี้ไม่เคยใช้ตังค์แบงค์เลยนะ
อืม
มีแบงค์ไทยพาณิชย์แบงค์เดียวอ่ะเพราะเป็นเพื่อนกันไปรู้จักกันก็ว่าไอ้วสันต์มันเป็นคนดี ที่ตอนนั้นมันสะดุดมันไม่ไหว
อืม
แล้วตอนนี้มันก็กลับมาดีแล้วมันไม่มีเจตนาแบงค์ไทยพาณิชย์แบงค์เดียวที่ให้ผมต่อธุรกิจอยู่
ดูเหมือนว่าคนดูของเรามีความหวังในการเข้าถึงเงินทุน ไม่มีแล้วนะครับตอนนี้
มี ที่บอกจะแก้ ต้องเอารัฐมนตรีคลังหม่อมอุ๋ย สมหมายภาษี แล้วก็รัฐนายกมานั่งแล้วรื้อระบบ
อืม
การกู้โดยรัฐบาลให้กู้ ที่บอกว่าให้ปล่อย เอส เอ็ม อี ได้คนละแสนให้ปล่อยร้านค้าไอ้
อืม
รถเข็นเนี่ย
ครับ
คนละแสน
อืม
ใครปล่อยอ่ะนายกพูดไปแล้วใครปล่อย
ไม่มีใครปล่อยเลยครับ
พอปล่อยปุ๊บเสียไอ้คนปล่อยซวยอีกแล้ว
อืม
มันจะต้องตั้งเป็น
เหมือนเหมือนนาโนไฟแนนซ์ที่คุยกันอยู่แล้วก็เงียบไปเลย
เป็นเงินพิเศษเออเป็นเงินนาอะไรว่าได้ว่านาโนไฟแนนซ์ของรัฐบาลก็ได้
อืม
มาเลย
กระทรวงการเป็นเจ้าภาพไปเลยนะครับ
อยู่มีบัตรประชาชนคนไทยใบหนึ่ง
อืม
มาเล่าให้ฟังว่าจะเอาเงินไปทำอะไร
อืม
อ่าแล้วมีหน่วยเก็บทุกเช้าทุกเย็นเลยมัน
อืม
เก็บแบบแขกเลย
อ๋อเห็นฮะขี่จักรยานมานะฮะแล้วก็ไปเก็บทุกวันตอนเย็น
อย่า ก่อนเนี้ยธนาคารออมสินก็อย่างนี้นะ
อืม ครับ
เดินเก็บทุกบ้านนะ
อืม
มันคนไทยนิสัยมันได้เปื่อยเฉยแฉะ
อืมระบบอย่างนั้นกลับมาใช้ในปัจจุบันได้ไหมครับ
ต้องใช้ได้
มีโอกาสบอกท่านสมหมายเรื่องนี้ไหมครับ
พยายามจะบอก แต่พอพูดว่าโอ้โหเรื่องเยอะชิบหายเรื่องใหญ่ๆอุ้ยกลายเป็นเรื่องที่เราจะเล่าเนี่ยกลายเป็นเรื่องเล็กเขาไปคิดอะไรทิ้งสามแสนล้าน ไปกู้เงิน
ไปดูเมกะโปรเจกต์
ไปกู้เงินมาเจ็ดเจ็ดแสนล้านอุดหนี้ไอ้
อืม
เขาใช้สมองไปตรงนั้นหมด
อืม ครับ
ไม่มีใครมาดูตรงนี้
อืม
แต่ไอ้ตรงนี้คือรากหญ้า
ลำบากไหมครับในการก้าวเดินจากนี้ไป ดูเหมือนเศรษฐกิจจะเป็นไฟลนก้นอยู่ทุกวันนี้
คือรัฐบาลไม่ลำบากหรอกรัฐบาลไม่แต่ชาวบ้านเนี่ยเงินมันน้อยลงทุกวันนะ โอกาสหากินมันน้อยลงเพราะ เงินทุนมันไม่มี ไม่มีทุนที่จะทำงานนะ
อืม
พอเงินทุนไม่มีไอ้หนี้ที่เคยผ่อนรถผ่อนอะไรมันจะ ชะงักไปด้วย
ใช้เวลานานแค่ไหนครับ
ไม่เกินสามเดือนก็ฟื้นละอยู่ชอบคิดจากในห้องไปหาเขา
ครับ
จะเอาไอ้นี่ไปให้เขา
อืม
จะเอานู่นไปให้เขาเขาก็รับให้มาก็รับแต่ไม่ได้เป็นประโยชน์ อยู่คิดว่าอยู่เขาอยากได้อะไร ลงไปถามนี่
อืม
ลุงผมมีเงินงบประมาณจะมาหมู่บ้านเนี่ย ล้านหนึ่ง ที่หมู่บ้านนี้ต้องการอะไรหนึ่งสองสาม ที่มันสร้างผลผลิตนะไม่ใช่ต้องการไฟฟ้า
อืม เพื่อเพื่อเพื่อส่วนรวมใช่ไหมฮะและเงินก็จะหมุนกลับมาใช่ไหมครับ
ใช่ต้องเอาดีมานข้างล่างเลยต้องไปทำรีเสิร์ชตรงนี้
อืม ดูเหมือนว่ารัฐบาลพลเอกประยุทธ์จะมีโจทย์มากมายนะโดยเฉพาะเรื่องของรัฐธรรมนูญ ตรงนี้จะเป็นจุดหนึ่งนะครับที่จะเป็นถือว่าเป็นจุดเปลี่ยนที่ทำให้คนนั้นไม่อดทนรอเรื่องเศรษฐกิจ
รัฐธรรมนูญเนี่ยใช้เวลามากไปแล้วล่ะแล้วก็ใช้คนเยอะแยะ
อืม
มันไม่กี่ข้อหรอก ไม่กี่ข้ออยู่เขียนซะเละไปเลยเขียนกันไอ้นู่นเขียนกันไอ้นี่เขียนเขียนห้ามคนไม่ดีอ่ะ เข้ามายุ่ง
ในใจลึกๆเชื่อไหมครับว่าเราจะมีเลือกตั้งเร็วๆนี้
มีแต่ไม่เร็วอ่ะ
ประชาชนให้เวลารัฐบาลไหมครับ
ตราบใดที่ไม่ตีกันนะ ผมว่าให้
นั่นแสดงว่าพี่วสันต์มองว่ามีโอกาสจะตีกันสูง
ก็มันตีกันมาตั้งเละตุ้มแบะ รัฐบาลมาห้ามไม่ให้ตีกันอันนี้ดีแล้วนะแต่จะเดินต่ออย่างไรให้คนมีกินมีใช้นี่คือหน้าที่
อืม
เหลือตรงนี้เท่านั้นเองแต่ถ้าอยู่ตั้ง รัฐธรรมนูญใหม่เขียนเสร็จเลือกตั้งแล้วเละตุ้มเป๊ะ
อืม
ก็สู้ไม่เลือกตั้งดีกว่าเพราะว่าประชาชนก็ยอมได้แต่ประชาชนยอมไม่ได้คือว่าให้ทุกวันนี้เงินมันหายากกว่า
แต่ดูรายได้หลักๆจากสิ่งหนึ่งที่เป็นรายได้เข้าประเทศเรื่องการส่งออกเรื่องการท่องเที่ยวส่งออกเราก็ติดลบท่องเที่ยวเรานักท่องเที่ยวก็ไม่เป็นไปตามที่เราคาดการไว้
มันไม่ใช่ความผิดเรานะ
อืม
ในเมื่อลูกค้าเราอ่อนแอน้ำมันราคาตกบริษัทที่ขายน้ำมันราคาตกมันกี่กี่แสนกี่ล้านล้านคนก็ไม่มีกำลังซื้อที่มาซื้อของเรา
อืม อืม
นะแล้วทุกคนก็บอก เมื่อเศรษฐกิจไม่ดีพยายามดึงนักท่องเที่ยวไปประเทศตัวเอง ทุกประเทศดึงยังไงฮะก็ดึงกันไปดึงกันมา
อืม
ไอ้ไอ้ยุ่นก็ดึงคนไทยคนไทยก็ดึงไอ้ยุ่น
ทั้งๆที่ก็มีกลุ่มแค่นี้นะกลุ่มเดิมๆนี่นะครับ
แล้วก็อยากให้คนเที่ยวเมืองไทย
อืม
มันไปลุมกันอยู่ตรงนั้นทำไม ทำตัวเองให้มันดีขึ้น
อืม
ทำอะไรที่มันไม่มีค่าให้มันมีค่าขึ้นเช่น ทำรถไฟรางเล็ก ความเร็วสูง
รถไฟความเร็วปานกลาง
ไปหยุดที่ไหนที่นั่นก็มีค่าแผ่นดินที่เคย
ครับ
ไร่ละห้าหมื่นมันก็จะเป็นห้าแสน
อืม
ถ้า transportation มันผ่าน รถไฟฟ้าเนี่ยขีดเส้นไปชุดชุดชุด
ครับ
ที่ดินขึ้นฟุบโอ้โหเงินมหาศาลนะนี่ไง นี่ไงมูลค่าประเทศไทยยกเก็บภาษีได้
อืม ครับ
สร้างคอนโดก็เก็บภาษีโรงเรือนเก็บให้ทั่วถึงได้
อืม
สิ่งพวกนี้ infrastructure นี่ก็ช่วยเบื้องต้น
ครับ
ข้อที่สองให้ชาวบ้านช่วยตัวเอง กู้เงินเอาไปทำอะไร
บอกมาอยากได้อะไรหนึ่งสองสาม อืม
อย่างที่บอกว่า รถในกรุงเทพติดขัดเนี่ยแก้ได้ไหม
โอ้พูดเรื่องรถติดนี่ติดจริงๆนะครับ
ก็ผมบอกผมแก้วันเดียวก็ได้แล้ว
ยังไงครับ
ข้อที่หนึ่งหยุดเพิ่มปริมาณ ทะเบียนไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ให้เพิ่มรถนะ
ซื้อขายกันได้ปกติแต่ไม่ให้ออกเลขเพิ่มถูกไหมครับ
ไม่ให้เพิ่มทะเบียน อยู่ต้องยุบรถหนึ่งคัน
แล้วเอาทะเบียนคันที่ยุบมาใส่รถใหม่
ถูกต้องจำกัดก่อน
อืม
จำกัดปริมาณ
อืม
ปุ๊บหั่นเค้กครึ่งหนึ่งเลย
อืม
ตอนเช้า ห้าโมงถึงเจ็ดหกโมงครึ่ง
แบ่งเหลื่อมช่วงเวลาในการใช้รถใช้ถนน
อ่าเลขคี่ออก
อืม
อีกครึ่งหนึ่งไปออกสายหน่อย
ท้ายสุดนี้ครับอยากให้พี่วสันต์ฝากถึงคุณผู้ชมที่ดูแล้วเหมือนจะมีกำลังใจขึ้นมาบ้างเชิญเลยครับ
ครับมีโอกาสครับ ผมว่าเป็นนาทีทองด้วยซ้ำไปที่จะแก้ปัญหา ปากท้อง เบื้อง ต่อจาก ที่เราแก้ปัญหาคนไทยตีกันตอนนี้สงบแล้วไม่ตีกับใครละเพราะไม่มีใครให้ตีแล้วนะก็เหลือทหารออกมา ดูแลความสงบเรียบร้อยผมว่ากลายเป็นประเทศที่ มั่นคง แล้วก็ มีแต่ความสงบเรียบร้อยดีแล้วเหลือปัญหาเดียวคือทำยังไงให้คนมีกินมีใช้ ปลุกเศรษฐกิจขึ้นมาเพราะฉะนั้นถ้านายกฟังจริงๆ หาคนที่รู้จริงๆแล้วรู้ลึกรู้จากพื้นฐานของคนจนจริงๆว่าเขาต้องการอะไรรู้จากพื้นฐานของชาวบ้านเขาต้องการอะไรต้องการไฟฟ้าหรือต้องการน้ำหรือต้องการถนนหรือต้องการพันธุ์พืช เสร็จแล้วปลูกอะไรเอาไปขายที่ไหนถ้ามีนักการตลาดไปช่วยเขาคิดผมว่าไม่เกินสามเดือนประเทศไทยก็ฟื้นแล้วครับเรามีโอกาสนะครับแต่อยู่ที่ผู้นำคนเดียว ฝากความหวังไว้นะครับท่านนายก สวัสดีครับ
นี่แหละครับคือทั้งหมดที่เกิดขึ้นนะครับในรายการวันนี้นะครับวันนี้ครับเวลาหมดครับผมโยธินพร้อมคุณ วสันต์ เบนซ์ทองหล่อนะฮะต้องขอบพระคุณท่านผู้ชมสำหรับการติดตามนะครับท่านผู้ชมสามารถจะติดตามชมรายการ CEO Talk ได้ทุกวันเสาร์นะครับเวลาดีบ่ายโมงถึงบ่ายโมงครึ่งทางช่อง Money Channel วันนี้เราทั้งสองท่านลาไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ขอบพระคุณครับ
สัปดาห์นี้เราก็มีกิจกรรมมาให้คุณผู้ชมได้ร่วมสนุกกันอีกแล้วล่ะค่ะ เพียงตอบคำถามเข้ามาว่า ในรายการวันนี้ที่ได้สัมภาษณ์คุณวสันต์ เบนซ์ทองหล่อไปนั้น ชื่อตอนว่าอะไร ส่งคำตอบมาได้ทาง เอส เอ็ม เอส ที่เบอร์ ศูนย์ แปด หก แปด หก หก สอง สอง หก หก หรือ ศูนย์ แปด หก เก้า ศูนย์ ห้า สอง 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 หก ผู้ที่ตอบถูกสี่ท่านแรก จะได้รับหนังสือกลับหัวคิด สร้างธุรกิจพันล้าน พร้อมลายเซ็นจากคุณเกรียงไกร กาญจนโภคิน สัปดาห์หน้าพบกับคุณปวิน พิรมภักดี ประธานสโมสรบางกอกกลาส เอฟ ซี ช่วงหน้าพบกับวงการพระเครื่องกับเซียนฉ่อยท่าพระจันทร์ และวสันต์ เบนซ์ทองหล่อ ในช่วง Recommend by โยธิน
กาลาปากอส ผมว่าคุณคงเคยได้ยินชื่อนี้
ไปที่จุดตั้งต้นของแกนโลก
ที่ที่เป็นจุดเริ่มต้นของหลายสิ่ง
ที่ที่ความสุขมีไว้แบ่งปัน
ไปเปิดด้วยกันกับเรา
ที่กาลาปากอส
แค่คุณเปิด
โลกก็เปลี่ยน
สิงห์ Discover ห้าร้อย แค่คุณเปิดโลกก็เปลี่ยน
ที่เบนซ์ทองหล่อเรามีรถเบนซ์รุ่นใหม่ๆ ให้ท่านทดลองขับก่อนตัดสินใจซื้อ ซี แอล เอ E Coupe เอส แอล เค E-Class Hybrid และรุ่นอื่นๆ เกือบทุกรุ่นค่ะ
เบนตู้ New Sprinter คันใหญ่แต่ราคาเล็ก นั่งได้ สิบ กว่าคน ราคาแค่ สาม ล้านกว่าบาท ที่รามอินทรา ศูนย์ สอง เก้า สี่ ห้า สี่ ห้า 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 และที่ซอยทองหล่อ ศูนย์ สอง เจ็ด หนึ่ง สี่ แปด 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 เราอยู่ทุกวันแล้วครับ
ช่วง Recommend by โยธิน
นี่ฮะหลวงพ่อทวดนะฮะโดยฉ่อยท่าพระจันทร์ฮะชื่อเสียงนี้โด่งดังนะครับในวงการพระเครื่องบ้านเรา สัญญาณที่บ่งบอกนะฮะว่าเศรษฐกิจเริ่มที่จะถดถอยแล้วก็เริ่มที่จะมีสัญญาณบอกว่าไม่ดีนั้น วงการพระเครื่องนั้นทราบดีนะครับตอนนี้เราอยู่กับทั้งสองท่านไปทักทายนะครับเซียนฉ่อยสวัสดีครับพี่วสันต์สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับ วันนี้นะครับก็คงจะต้องขออนุญาตนะครับแล้วก็ขอขอบพระคุณนะครับที่ให้เกียรติทางรายการมาพูดคุยนะครับพี่วสันต์ครับสัญญาณที่เราคุยกันเบื้องต้นเป็นการบอกนะครับว่าเศรษฐกิจไม่ดีทำไมถึงเริ่มต้นจากวงการพระเครื่องก่อนล่ะครับ
นักธุรกิจที่มีสตังค์หาเงินมาได้บริสุทธิ์เนี่ยรวยที่ดินมา
ครับ
จะเอาตังค์ไปไหนผู้ชายบางคนก็ซื้อไวน์เก็บ
ครับ
แต่บางคนก็ไปซื้อพระ
อ่าเข้ามาเล่นพระเครื่องแล้ว
เพราะฉะนั้นคนที่ซื้อพระเนี่ยเป็นคน top top line เลยนะ
อยู่บนสุดของพีระมิดนะฮะ
ต้องมีตังค์เหลือจริงๆเพราะพระองค์ละร้อยบาทไปที่วัดหลวงพ่อคูณให้ไปก็ศักดิ์สิทธิ์เท่ากันแต่นี่องค์หนึ่งสิบล้านยี่สิบล้านต้องไปท่าพระจันทร์เพราะฉะนั้นแหล่ง
ชุมนุมพระท่าพระจันทร์เนี่ย
ครับ
พวกเซียนรุ่นเก๋าๆอย่างพี่เฮียฉ่อยเนี่ยนะ
ครับ
จะเหลืออยู่สักสิบคนนะมั้งผมว่านะรุ่นนี้นะ
ครับ
อายุประมาณเจ็ดสิบอัพนะฮะถึง
ประมาณนั้นนะ
ครับ
แปดสิบอะไรเงี้ย
อืม
เหลือสักสิบคนที่เขาเรียกเป็นเป็นซีเนียร์
ครับ
ผู้อาวุโสตลาดท่าพระจันทร์ตอนนี้คนเดินไม่เกินยี่สิบคนสมัยก่อนนี่มาทีเป็นพันใช่ไหมอย่างยกตัวอย่างเช่นขุนแผนเคลือบองค์เนี้ย
อ๋อ ฮะ
วัดอัมพวันอัมพวันใช่ไหม
ใช่อัมพวัน
วัดอัมพวัน
ครับ
ประมาณปีกว่าสองปีที่แล้วออกมาเนี่ยนะ
ฮะ
องค์หนึ่งขายกันล้าน
ที่ถืออยู่เนี่ยนะฮะ
เออองค์หนึ่งขายล้านห้า
ฮะ
ขายไปขายมา เหลือห้าหมื่น
โอ้
องค์ละล้านห้า
หายไปล้านหนึ่ง
ขายไปขายมา
หายไปห้า
เหลือห้าหมื่น
ล้านห้าแสน อืม
ขายไป ล้านสี่แสนห้า
ล้านสี่แสนนะ
ล้านสี่แสนห้า อืม
ห้าหมื่นยังขายยาก
อืม
ทั้งทั้งที่เป็นพระไทยมันเกิดอะไรขึ้น
อยากให้เซียนฉ่อยเล่าให้ฟังหน่อยไหมครับเรื่องนี้
อ่าเฮียฉ่อยเล่าให้ฟังว่ามันเกี่ยวกันยังไง เศรษฐกิจกับตลาดพระเครื่องเนี่ย
ฮะ
มันเกี่ยวกันยังไง
ทำไมถึงเป็นสัญญาณบ่งชี้ว่าเศรษฐกิจกำลังจะไม่ดีเพราะอะไรอะ
ส่วนมากไอ้ทางพระเนี่ยเศรษฐกิจจะรู้ก่อนเพื่อน เพราะว่าคนไม่มาเช่าพระเริ่มรู้แล้วเราก็โทรติดต่อลูกค้าวันนี้เป็นไง ไม่จะอยู่ได้ก่อนเพราะตอนนี้แย่การค้าแย่ รู้แล้วสัญญาณเพราะลูกค้าเราคนมีสตังค์นั่นนี่ เขาก็บอกว่าตอนนี้เศรษฐกิจแย่แล้วจากซื้อมาสิบขายห้า ขายหก
ครับ
ก็ต้องขายราคามันก็มันก็โดยอัตโนมัติมันจะโลนไปเรื่อยๆ
อืม อืม
ไม่ใช่เฉพาะผม ในวงการพระทุกคน
ตอนนี้ในช่วงนี้แต่เวลาขึ้นเขาก็ขึ้นใจหายนะ
ช่วงนี้ ขึ้นจะขึ้นยาก
จับมาหมื่นหนึ่งขายล้านหนึ่งพรุ่งนี้เอาละมาอีกองค์หนึ่งจับล้านหนึ่งเลยขายได้สองล้าน
อ๋อ จะมีสัญญาณบ่งชี้ไหมครับ ช่วงที่จะขึ้นเนี่ย
มันมีคนสั่งซื้อล่วงหน้า
มีอ่ะ
นั่นเป็นการส่งสัญญาณว่าเศรษฐกิจจะเริ่มดีแล้ว
อ่าครับ
พระเครื่องคนก็ หายากชิ้นเดียวชิ้นเดียวในโลกชิ้นเดียว
อืม
ชิ้นเดียวในโลก
อืม
ใช่
เนี่ยพระองค์เนี้ยชิ้นเดียวในโลก
ครับ
ยูจะหาอีกองค์หนึ่งเหมือนอันนี้ไม่มีนะ
ไม่มีเปลี่ยนไป
ครับ
แม้กระทั่งพิมพ์เดียวกันเวลาเดียวกันออกมาตำหนิก็ไม่เท่ากันองค์
ไม่ได้
ฮะ
นี้อาจจะบิ่นไปนิดนึงแหว่งไว้หน่อยนึงเนื้อติดมามากนิด
ใช่
อืม
นึง เขามีชื่อเป็นองค์เลยนะ
อืม
องค์นี้องค์ของใคร
อืม
องค์ของเซียนคนไหนองค์ของผู้เล่นคนใด มันเป็นราคานะพระนี่ก็มีประโยชน์กับคนไทยมากมายนะ
ครับ
คนไทยส่วนใหญ่มีพระ
อืม
เกือบทุกคนอ่ะ
ครับ
ไม่ใช่องค์เดียวนะ
ใช่
แล้วเขาก็คิดว่าพระน่ะมีค่ามากสำหรับเขาปู่ย่าตาทวดให้มา เพราะฉะนั้นฉันไม่จนนะชาตินี้
ครับ
อย่างน้อยๆฉันตายไปฉันก็ยังเหลืออีกล้านหนึ่งอ่ะ
อ๋อ
มันมีความสุขนะทั้งๆที่พระแก่
คุณผู้ชมท่านใดที่อยากจะสำรวจตรวจสอบเรื่องของพระเครื่องสามารถส่งมาได้ใช่ไหมครับพี่วสันต์ได้
ส่งมาเลยส่งรูปมาส่งรูปมา
ส่งรูปมานะฮะ
รูปมาส่งมา
ที่เบนซ์ทองหล่อ
ครับ ที่เบนซ์ทองหล่อนะฮะ แล้วก็หรือโทรศัพท์มาสอบถามเบอร์ที่ขึ้นอยู่ด้านล่างนี้นะฮะ แล้วก็วันนี้เวลาหมดนะครับสำหรับในช่วงของ Recommend by โยธินนะฮะวันนี้ขอบพระคุณทั้งสองท่านนะครับเซียนฉ่อยท่าพระจันทร์แล้วก็พี่วสันต์เบนซ์ทองหล่อขอบพระคุณครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สัปดาห์หน้าพบกับข้าวหมกไก่หวังบู่ปากน้ำ คุณโยธินจะพาคุณผู้ชมไปลิ้มลองความอร่อยของอาหารอิสลามสูตรต้นตำรับ ที่ไก่ทั้งนุ่มละมุนลิ้น เข้ากันได้ดีๆกับข้าวมันเต็มเมล็ด พร้อมทั้งน้ำจิ้มสูตรเด็ดของทางร้าน และเมนูอื่นอีกมากมาย ไม่ว่าจะเป็นข้าวเนื้อแดง ก๋วยเตี๋ยวแกงชาววัง ก๋วยจั๊บ หรือแม้กระทั่งซุปไก่ สัปดาห์นี้เวลาหมดแล้วพบกันใหม่สัปดาห์หน้านะคะ สวัสดีค่ะ